มาหาหอยมื้อนี้ หาหอย หาหอย หอย จักหอยอีหยัง หอยทะเล โอ้ แต่คนหาลาวหลาย มันอีหยัง มันขวดนี่หว่านี่ เออ แถวนี้ก็สิมีนี่ โอ้ น้ำขึ้นมาเด้นี่ บางแสน หาดวอนบางแสน มีบ่ เออ แถวนี้มีเด้นี่ หอย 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 ได้จักโมงแล้ววะ บ่าย 2 นี่